วิธียอมรับตัวเองเพื่อให้คุณเป็นที่รักข้อ 1 พูดคุยกับตัวเอง การพูดคุยกับตัวเองนะคะ หรือว่าการจับเข่าคุยกับตัวเอง หรือที่เราเรียกว่า self talk เป็นวิธีการที่คนระดับโลกนะคะ เขาใช้และประสบความสำเร็จมากมายนะคะ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย ให้คุณหาเวลานะคะ ว่างๆเงียบๆอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวก็ได้หน้ากระจกนะคะ ยิ่งหน้ากระจกเนี่ยยิ่งดีแล้วก็ยิ่งทรงพลังมากๆเลย ให้คุณจ้องตาตัวเอง จ้องมองตัวเองแล้วพูดว่าฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า ฉันทำอะไร ฉันก็ประสบความสำเร็จ ฉันเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ฉันเป็นผู้หญิงที่เลอค่า อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันเนี่ยดีหมดเลย ฉันเป็นผู้หญิงที่มีความสุข ใครเจอฉันเนี่ยเขาต้องตกหลุมรักฉัน เมื่อคุณพูด คำพูดกับตัวเองนะคะ บ่อยๆ ซ้ำๆ ย้ำๆ ทุกๆวัน สิ่งนั้นจะกลายเป็นเรื่องจริง ข้อนี้ครูนุชใช้แล้วได้ผลมากมายเลยนะคะ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณภูมิใจในตัวเองแล้ว แล้วรักตัวเองแล้วเนี่ย ผู้คนที่เขาพบเจอคุณ และได้พูดคุยกับคุณเนี่ย เขาก็จะต่างตกหลุมรักคุณเช่นเดียวกันนะคะ ข้อ 2 ภูมิใจถึงแม้ว่าจะทำจนถึงที่สุดแล้วนะคะ อะไรก็ตามที่คุณได้ทำมานะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจไว้หรือว่าประสบความสำเร็จ ให้คุณเนี่ยได้ภูมิใจว่าเอ้ยฉันได้ทำเต็มที่แล้วนะ ฉันภูมิใจนะ ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นตามที่ฉันต้องการ แต่ฉันก็ได้ทำมันแล้ว เมื่อคุณเนี่ยรู้สึกแบบนั้น รู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณทำใช่ไหมคะ อย่างเช่น คุณอาจจะออกมาหน้ากล้องนี่แหละ แล้วแบบว่ายังไม่มีคนติดตามคุณมากมาย ยอดวิวเนี่ยยังไม่ได้เยอะเลย แต่คุณเนี่ยก็ให้ภูมิใจว่าฉันภูมิใจที่ฉันเนี่ยกล้าออกหน้ากล้อง ฉันภูมิใจที่ฉันได้ทำแล้ว เมื่อคุณเนี่ยพูดกับตัวเองแบบนั้น แล้วรู้สึกกับตัวเองแบบนั้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่าอุ๊ยคุณเนี่ยยอมรับตัวเองมากยิ่งขึ้น ข้อ 3 นะคะ ในโลกใบนี้ไม่มีใคร perfect หลายๆคนนะคะ ติดความ perfect ติดความสมบูรณ์แบบ เมื่อทำอะไรไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยฉันทำแล้วเนี่ยฉันไม่ perfect เลย ฉันทำแล้วแบบฉันแบบไม่เหมือนคนนั้นคนนี้เลย ซึ่งการที่คุณคิดแบบนั้นจะทำให้คุณนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่า ตัวเองต่ำต้อยด้อยค่าทำไมเนี่ยฉันถึงทำแล้วไม่เป็นเหมือนคนนั้นทำอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าอะไรก็ตามที่มันไม่สมบูรณ์แบบไม่ perfect ให้คุณคิดว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันได้ทำไปแล้ว แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่คุณทำไปแล้วว่าคุณเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำบางสิ่งบางอย่างตามที่ใจคุณต้องการแล้วนะคะ ข้อ 4 นะคะ ตัดวงจรการคิดลบ การคิดลบเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่ดีเอามากมายเลยเมื่อคุณคิดลบกับผู้อื่น มันก็จะเกิดผลเสียกับตัวคุณด้วยนะคะ คุณอาจจะแบบว่าไม่อยากที่จะพูดคุยกับคนคนนั้น แล้วก็เกลียดคนคนนั้นไปเลย แล้วคนคนนั้นเนี่ยก็จะเกลียดคุณเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งเมื่อคุณคิดลบกับตัวเองคุณอาจจะคิดลบว่าอุ้ยทำไมฉันถึงไม่สวยนะทำไมฉันถึงอ้วนจังทำไมฉันถึงดำจังทำไมฉันถึงทำอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จทำไมฉันถึงไม่มีคนมาชอบนะ คุณคิดลบกับตัวเอง คุณก็จะได้แบบนั้น ดังนั้นให้คุณนะคะ ตัดวงจรการคิดลบออกไปให้หมด ให้คุณเปลี่ยนมาเป็นการคิดบวก การชื่นชมตัวเอง คิดว่าเอ้ย ฉันนี่แหละเป็นคนที่สวย ฉันเป็นคนที่ มีเสน่ห์หน้ากล้อง ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ คุณชื่นชมตัวเอง แล้วก็ มองตัวเองในด้านบวก แล้วเมื่อคุณเนี่ยเจอเพื่อนคุณนะคะ ให้คุณมองเขาในแง่มุมที่บวก แทนที่คุณจะมองเขาในแง่มุมที่ลบ แล้วเมื่อคุณมองเขาในแง่มุมที่บวกนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณสบายใจมากยิ่งขึ้น ข้อ 5 นะคะ ให้โฟกัสที่จุดแข็งของตัวเองหลายๆคนชอบโฟกัสในจุดที่ ด้อยของตัวเองเหมือนกับว่าคุณมองผ้าขาวคุณมีผ้าขาวใช่ไหมคะแล้วมีจุดดำหนึ่งจุดเปื้อน แต่คุณเนี่ยไปโฟกัสจุดดำเพียงแค่จุดเดียวแทนที่จะโฟกัสผ้าขาวที่มันแบบขาวสะอาดใช่ไหมคะเหมือนกันนะคะ เหมือนกับการที่คุณเนี่ยโฟกัสจุดด้อยของตัวเองอย่างเช่น คุณอาจจะไม่เก่งในเรื่องกีฬา คุณก็ไปโฟกัสจุดด้อยของตัวเองอยู่นั่นแหละ แต่ทำไมคุณไม่โฟกัสในจุดแข็งของตัวเองอย่างเช่น คุณอาจจะทำอาหารเก่ง คุณอาจจะออกกำลังกายเก่งอะไรแบบนี้ ดังนั้นแล้วเมื่อคุณเนี่ยหันกลับมาโฟกัสจุดแข็งของคุณจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณภูมิใจในตัวเอง ฉันเป็นคนที่เก่ง ฉันเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ และนี่ก็คือนะคะวิธีการยอมรับตัวเองหรือว่าการนับถือตัวเอง ซึ่งมันจะก่อผลให้คุณเนี่ยรักตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง เมื่อคุณรักและเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเนี่ยคนอื่นก็จะรักเอ็นดูคุณ แล้วก็เห็นคุณค่าคุณเช่นเดียวกัน ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะคะ รับรองได้ผลที่ทรงพลังมากๆเลยด้วยรักจากครูนุชค่ะ